เฮ้ยมันเยอะไป
ทำไมมันเบี้ยวอ่ะอู้แต่มันเยอะเหมือนกันนะ ก็เบี้ยวอยู่ อุ้ย โอ้ โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมา ไม่ใช่เรา มิ้นจะมาตัดผม ด้วยตัวเอง ดูผม ยาวมาก หลังจากไปดูคลิปมาแล้ว ก็คิดว่าเออตัดเองก็ได้วะ อุปกรณ์ที่เขาบอกว่าเราควรจะมีก็คือหวีนะคะ กรรไกร ยางมัดผม แล้วก็กรรไกร
อันนี้คือสภาพหวี
อันเนี้ยกรรไกร
ดูสภาพหวี
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอวดเขา มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องอวด มันทำให้การหวีอ่ะ มันมีการ support เกิดขึ้น อันเนี้ยเป็นวิธี ที่จะทำ
โอ้ งอกอ่ะ
ที่ทำไมเป็นคนไม่ดีวะ
ตรงนี้ยังไม่หมดอ่ะแล้วทำไมไม่ให้เขาตัดเลยอ่ะตัดเองไหมอ่ะ
อะไร ใครเขาคือใคร
จะตัดเองเขาเนี่ยเขาคนเนี่ย
อ้าว จะได้ อ้าว คนอื่นเผื่อคนอื่นไม่เป็นผัวไงก็จะเออ กู กูตัดเองก็ได้ไง
มันต้องหวียังไงหรือเปล่า
หวีให้มันมาข้างหน้า ก็คือ โอ๊ย อันนี้ช่วยกูมาทำลายเนี่ย ให้มันมาข้างหน้ามากที่สุด แล้วก็หวี ก็มัด
อันนี้คือจะตัดสั้นเลยฮะ
ไม่สั้นเว้ย พอตัดมามันก็จะเป็นทรงน้ำเลย
เออดีดีดี เขาบอกให้ตัดออกหนึ่งเมตรเหรอ
ฮะ
หนึ่งเมตร
นี่เรามั่นใจว่าเราเอามาหมดแล้ว นี่นะ แล้วก็มัด อีกรอบหนึ่ง ข้างหน้าสุดมันจะสั้นสุดที่แค่ไหน เราก็จะ วัดจากตรงนี้แหละ อุ้ยตัวไม่กล้าว่ะ
อะไร
<laughs> ไม่กล้าตัด
เราจะตัดตรงไหนหรอตรงที่จะตัดคือตรงไหน
นี่
ตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ เขาว่ามันจะสั้นไปหรือเปล่า
อ้าว
ไม่เพราะถ้าเผื่อว่า
อ๋อ ถ้าเราจะตัดอีกรอบเนี่ยเหรอ
เผื่อ ต้องไปซ่อมอ่ะเผื่อต้องไปซ่อมทรงเนี่ยก็ต้องเผื่อไว้
อ้าวอ้าว
มันเชื่อไม่ได้หรอกเฮ้ยมันเยอะไป จริงจริง
ตัว
เอาจริงเหรอ
เยอะไปเหรอ
เยอะไป
ตัวผมมันผมเขายาวมากๆเลยนะ
มันเยอะไปหรือเปล่า
อ่ะ เราตัดแค่นี้ก่อนก็ได้อ่ะ ว้า เสียเวลาเวลา
นี่เลยตัดตรงนี้เลย เขาให้ตัดตรงจมูกหรือเปล่า
อ่ะ นี่นะ
เออต้องเผื่อไปซ่อมอีก อ้า ตายแล้ว
ต้องเอากรรไกรคมๆนะ อันนี้คมแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยคมหรอก พอตัดอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้วเหรอ
โหต้องตัดก็ต้องทำหน่อยไหมก็ต้องแบบให้มันตรงๆอ่ะ
แล้วในคลิป
อุ๊ยทำไมมันเบี้ยวอ่ะเบี้ยวไหม อ๋อไม่เบี้ยวหรออ๋อไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวนี่
ก็ไม่นะ แต่เขาว่าสำคัญมันอยู่ที่การแบบรวบผมมาหรือเปล่ามันต้องรวบมาแบบให้มันเท่าๆกันซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วมันเท่าไหมเนี่ย
ไม่รู้ก็ต้องลองแกะดูหรือเปล่า
อู้แต่มันเยอะเหมือนกันนะ
เขาไม่เห็นคลิปที่ตัวดูไงไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
หรอ
เออ
เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเออให้เราดูว่ามันเท่ากันไหมแล้วเราก็
กูว่าไม่เท่าอ่ะ มันพังแต่ตอนมึงรวบผมแล้ว
แล้วเราก็แก้แล้วก็ซ่อมมันตรงนี้ ทำให้เราเท่ากันหนูตัดลงพื้นได้ไหม ได้แล้วล่ะอืม
ได้แล้วก็เก็บเองไงอยู่เอง
อ่า อยู่ที่เนี่ย ค่าตัดผมเท่าไหร่นะมันก็ไม่ได้แพงมากหรอกเนาะแต่ว่า
ประมาณยี่สิบสามสิบเหรียญ
โอ้มันเบี้ยวอ่ะตัวทำยังไงดีอ่ะเอ้า
อะไร
ก็เบี้ยวอยู่ แล้วทำยังไงวะเนี่ย เออพูดถึงค่าอันนี้ เท่าไหร่นะคะปกติตัวไปตัดอีทรงกะลาครอบหัวนี่เท่าไหร่
ยี่ยี่สิบเจ็ด
เนี่ยทรงกะลาครอบหัวเนี่ยคือยี่สิบเจ็ดแล้วเราต้องให้ทิปอีกเนาะ
เออ
แล้วกูจะเล็มไปถึงวันไหนเนี่ย
เห็นไหมถ้าถูถ้าตัวตัด ตั้งแต่อันเมื่อกี้ตอนแรกนะ พัง
เราปล่อยก่อนไหมนี่อ่ะปล่อย
ชุด ชุดนี่คือแบบ
เป็นชุดนอนที่ใส่มาประมาณ ตั้งแต่เราคบกัน ใส่สบายมากเออมันเป็นคิตตี้ปลอมด้วยประทับใจมากปล่อยแล้วนะ
ประมาณสามสิบปีที่แล้วหรือเปล่า อ๋อมันก็จะเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่ไง เฮ้ย
แต่เขาว่าตรงนี้มันยาวไปหน่อยป่ะมันไล่ลง
ก็กูก็บอกแล้วไงว่าตะกี้มัน ยาวอ่ะก็ตึงบอกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแต่ถ้าตัวตัดสั้นกว่านี้อันนี้มันก็ขึ้นเหินมางี้นึกออกปะ เนี่ยหมายถึงว่าตรงปลายมันยาวเฉยๆ ต้องเล็มปลายออกเห็นดูข้างหลัง
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วว่าวิธีเนี้ยมันเป็นวิธีสำหรับแบบคนที่อยากจะทำ layer layer อะ ข้างหน้าให้มันแบบฟึ่งฟึ่งฟึ่งอะไรเงี้ย
แต่ตรงนี้คืออย่างนี้เลยนะ
ฮะไม่เขาปัดมาจากทางนี้ไง
อ๋อ
เออแต่ถ้าแบบคน
ไหนไหนหันข้างเลยหันข้างให้กล้อง
คน เฮ้ยมันไม่ได้แย่
เอาก็อย่ามองกล้องสิก็มันไม่เห็นผมอ่ะ
อ้าว เนี่ย ดีปะ
อืมมันก็ได้อยู
ดูดิดูดิเออมัน่ก็ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ไง
ได้อยู่แปลว่าได้ แต่เขาว่าต้องเล็มข้างหลังอีก
ไหนให้ดูข้างหลังให้ดูข้างหลัง
ข้างหลังมันมันยาวเหมือนเดิมวะ
กูบอกแล้ว
ไม่แต่ถ้าตัวตัดขึ้นเมื่อกี้คือข้างหน้าตัวก็จะสั้นกว่านี้ไง
อันเนี้ยวิธีมาข้างหน้าเนี่ยมันคือการทำ layer ข้างหน้านี้
อ่าต่อไปอีกวิธีทำไง
อีกวิธีหนึ่งเราจะทำการทดลองนั่นแหละก็คือการทำการทดลองทั้งสองวิธี
จริงเหรอ
อืม
ตัดไปตัดมาเดี๋ยวตัวก็ได้ทรงเดียวกับเขา
บ้าเวอร์
เพราะเดี๋ยวต้องไปแก้ไง
ไม่จริง วิธีอีกอีกวิธีหนึ่งเนี่ย เราแบ่งแสกกลางนะคะ
ให้เขานัดช่างเลยไหม
ไม่นาน
ไม่ต้องแก้หรอ
ไม่ต้องแก้ แค่ไหนนะ ตัวเองมารูดดิ
ประมาณ
ฮะ เพราะหนูจะตัดเหนือ
เอาลงมาอีกเผื่อต้องไปแก้
เหนือที่มัด
อ่ะ
ข้างบนนี้นะ
เฮ้ยสั้นไปปะ ว่ามันจะกลายเป็นหมูบ๊อบเลยนะ
สั้นไปเหรอ ก็กลัวเหมือนกันเนาะ นี่เราก็ตัดฉืบเลย อุ้ยน่ากลัว
อืม น่ากลัวนี่หมายถึงหน้าเธอเหรอ
อุ้ย โอ้ โอ้
ต้องเป็นเศร้า Oh no
โอ้ no โอ้ no เราก็เอาให้มันเท่ากัน ประมาณ เนินนมของเราที่มีเยอะมาก
นี่เหรอ
ไม่มีไง ซึ่งคิดว่าเท่าไหม โอเค เสร็จแล้ว อะไรไหม
เออก็ได้นะได้อยู่
ไม่ได้
ไหนดูข้างหลังนี้ ไหนดูที
นี่แหละ แล้ว
แล้ว
layer ที่กูตัดมาเมื่อกี้ก็หายไปหมดละ
เออแค่นี้ก็ได้แล้ว
ฮะ
ต่อไปหน้าม้าหน้าม้าเขาให้ทำยังไง
ไม่ทำเอาคนที่ เอาคนที่ป้ายเอ้ยที่จริง
เออก็ง่ายดีนะ
ที่จริงกูต้องป้ายดิเพราะเพราะปกติมินป้ายข้างนี้
ก็ไม่เป็นไรหรือเปล่าอ้าวแล้วถ้าไปแล้วเราจะแบ่งผมไง
ไม่รู้ ก็ไม่ป้ายเออก็ช่างมัน
เอออย่างเงี้ยแหละ
เอ้ยเราทำยังไงต่ออ่ะตัว
ก็เสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
โหอะไร
เสร็จแล้ว
อุ้ยบังหัวไปเยอะเลยอะแล้วไม่ มันก็จะแบบซื่อเกิกเดือกก่อนซื่อเกิกเดือกแปลว่าอะไร
ก็เหลือไปว่า ตรงแดว
ตรงเดี่ยว ตรงโทตรงเป๊ะเนี่ยเป็นยังไงตัวข้างหลัง
ก็โอนะได้อยู่
แล้วมันเบี้ยวไหม
มันก็ ไม่ไม่นะ เออโออยู่โออยู่
เห็นไหม
เออเสร็จละไป
อ้าว
เก็บด้วยผมที่ร่วง
ไม่ใช่ เดี๋ยวสำหรับคนที่ยังไม่พอใจเหมือนมิ้นตอนเนี้ย คือมิ้นยังไม่พอใจ
อ้าวทำไงต่ออ่ะ
อยากจะได้แบบ layer เก๋ๆสวยๆ เราก็ มันคือมันตรงแด่วอย่างนี้ไง มันเหมือนแบบเป็น เป็นแบบนักเรียนเกินไปอ่ะ คนที่มีกรรไกรสไลด์นะ ก็อันนี้ไปเลย ยังไงล่ะ
อ่านอ่าน
ก็ทำให้มันมี layer ไง จะได้แบบ เนี่ยสำหรับคนที่อยากตัดเองนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งช่างแล้วก็ค่อยๆเล็มไป มันไม่ได้แย่เลยนะทุกคน แล้วมันจะแบนไหมนะ แบนภาษาไทยว่าอะไร
กระดกปะ
กระกระ กระอะไรวะ
ไม่รู้อะ
กระดกหรือกระเดิดหรือกระ
กระเดิดไม่รู้อะ
มันอย่างเงี้ย มันแบนอะเวลาเราแบบถ้าไม่หนีบอย่างเงี้ย มันก็จะแบนอะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แหละค่ะ เนี่ย ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็กดด้วยนะ ช่องนี้มีสาระเต็มเปี่ยม มากๆ
เหรอ
โอเค สบายหัว มันดีไม่ดีเนี่ย
ดี
ดู แล้วเวลามัดผมอะ
ก็ลองมัดดิ
มัดผมก็ออกมาเป็นอย่างนี้สวยไหม อันนี้สวยไหม
อืม
โอเค เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการตัดผมด้วยตัวเองครั้งแรก ผลออกมาก็
ชอบไหม
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ก็โอเค ก็ ก็แค่ผมเนาะ คือเอาจริงๆมันก็แค่นี้แหละ ตัดไปเถอะ ตัดตรงๆอ่ะ เดี๋ยวนี้มันแฟชั่นแบบตัดตรงๆก็กลับมา อันนี้ก็ง่ายดี ไปละ นี่ผมทั้งหมดที่ตัดออกไป เยอะปะ เยอะ โอ้ยไปละ ไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยเนาะ บ๊ายบาย